มันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมีเรื่องที่เห็นตรงกันและบางอย่างก็เห็นไม่ตรงกันแต่ว่าทุกๆเรื่องเนี่ยค่ะก็ก็สามารถตกลงกันได้
จบไปแล้วดินเนอร์แรกของพรรคร่วมรัฐบาล
ครับ
ภายใต้การกำกับดูแลของแพทองธารชินวัตร
บางส่วนก็ประเมินว่าชื่นมื่น
อืม
บางส่วนก็บอกว่าเป็นการดินเนอร์ของมิติใหม่
ครับ
เนื่องจากว่าในวงการพูดคุยนะเมื่อก่อนในดินเนอร์เนี่ยเขาจะดินเนอร์หลังจากมีกระแสข่าวแล้วมีเรื่องราวที่บาดหมางกันหรือว่ามีความขัดแย้งกัน
อืม
หรือว่าในพรรคร่วมไม่ลงรอยกัน แล้วจัดดินเนอร์ แต่ครั้งนี้ก็บอกว่าเอาเรื่องที่ยังไม่เกิดอะไร
ครับ
เรื่องข้างหน้าเนี่ยที่แนวโน้ม จะมีความขัดแย้งเนี่ยมาคุยซะก่อน
อ่า
ไอ้นี่ดีนะ คือเขามองไปข้างหน้าว่าอะไรจะเกิดแบบจุดอ่อนไหวบ้างเนี่ยมาคุยตอนนี้แหละ
พี่วีถ้าฟังคำชี้แจงของนายกรัฐมนตรีแพทองธารและหัวหน้าแพทองธารเนี่ยนะ
ครับ
สัญญาณหนึ่งที่ส่งผ่านออกมาคือ รอบนี้การดินเนอร์เนี่ยมาพูดคุยสื่อสารกันนอกรอบก่อนเรื่องจะเกิดขึ้น
อันนี้วันอะไรล่ะเออกว่าเรื่องกันนะหนึ่งก็คือมาก่อนคอรมอหนึ่งวัน
เออ ครับ
อันที่สองก็คือคุยกันเรื่องที่ อาจคาดว่าจะเกิดปัญหา
ก่อนที่ขับเคลื่อนกันในสภาครับ
ทุกเรื่องสามารถตกลงพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้จึงขอให้เป็นเรื่องในสภาเรื่องโทษกรรมนั้นถือเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟอันนี้ยอมรับนะเรื่องความเห็นของพรรคร่วมรัฐบาลในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยยังไม่มีข้อสรุป
อ่า ครับ อืม อ่า
เห็นยังก็อะไรๆเรื่อง
เรื่องนิรโทษกรรมมีทั้งเห็นด้วยและเห็นไม่ตรงกันอยู่
ครับ
นี่คือสัญญาณชัดจากนายกรัฐมนตรีว่ายกเรื่องเหล่านี้
ครับ
มาพูดคุยสื่อความกันก่อน
เออ
ที่มันจะเกิดเหตุ
เพราะถ้าดูจากไทม์ไลน์ในหลายเรื่องเนี่ยก็ออกไปทำนองนั้นนะ
อ่า
เรื่องที่ยังไม่เกิดแต่ว่าต้องคุยกันก่อนเพราะฉะนั้นหลังการดินเนอร์ลองฟังมุมมองหรือว่าความคิดเห็นจากนายกรัฐมนตรีครับ
ค่ะก็อย่างอย่างที่ทราบนะคะทุกทุกเรื่องเนี่ยก็มีทั้งเรื่องที่เห็นตรงกันนะคะแล้วก็เห็นไม่ตรงกันนะคะก็ประชาธิปไตยเนาะก็แต่ว่าทุกๆเรื่องเนี่ยค่ะก็ก็สามารถตกลงกันได้นะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่สามารถพูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เพราะฉะนั้นก็เอ่อก็ขอให้เป็นต่อไปก็เป็นเรื่องของในสภาว่ากันต่อนะคะเราก็จะทำงานตรงนี้ต่อไปจริงมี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 ในเนื้อความหลายๆหลายๆอย่างนะคะมันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเลยมีเรื่องที่เห็นตรงกันและบางบางอย่างก็เห็นไม่ตรงกันนะคะเป็นเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยใน detail ตรงนี้ก็ขอไม่ไม่ได้ชี้แจงมากกว่านี้ละกันนะคะแต่ว่าไม่ได้มีเรื่องที่จะต้องเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ไม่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  เออเป็นเรื่องสภาเรื่องรัฐบาลแยกแยกกันคือไม่ต้องมีเรื่องที่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใจคือกรณีของนิรโทษกรรมเนี่ยอะไรเกี่ยวข้องหรือว่าแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
มีการถามนะ
ครับ
ว่าสองเรื่อง
อืม
หนึ่ง การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยจะเอายังไง นายกบอกว่าถ้าแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะเว้นหมวดหนึ่ง หนึ่งหมวดหนึ่งและหมวดสอง ซึ่งเรื่องนี้พูดคุยกันมาตลอดและถือเป็น ข้อตกลงร่วม
ข้อตกลง ในรัฐบาล
ที่ตั้งรัฐบาลกันได้เออ
และมามามาถึงเรื่องของหนึ่งหนึ่งสองไม่ว่าจะอยู่ในโทษกรรมหรือว่าอะไรแล้วแต่เนี่ยเราไม่แตะเรื่องหนึ่งหนึ่งสองอยู่แล้วได้พูดในทุกเวที
อันนี้ดับร้อนเลยครับ
ชัดเจนนะ
ดับร้อนท่าทีของนายกแบบนี้ดับร้อน ปกติดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลน่ะเขาจะพูดคุยกันในแนวทางในบางเรื่องที่ชัดเจนที่ข้อตกลงร่วมกันแต่รอบนี้พูดกันล่วงหน้า
ครับ เออล่วงหน้าเลย
เพราะหลายๆเรื่องกำลังเดินเข้าไปสู่โหมดในสภาที่ไม่ใช่แค่คอรมอ
จากประชาธิปัตย์ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาล
ครับ
<laughs> กฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์มีจุดยืนชัดเจนฮะไม่แตะเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง เพราะฉะนั้นคนที่คดีหนึ่งสองไม่อยู่ในนี้
แสดงว่าการ ดินเนอร์ในครม.รอบนี้ของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย ชัดเจนที่สุด ถ้าจะนิรโทษกรรมต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสองดับร้อนทันทีเลย
เออ
อ่า
พัฒ
อ้าวถามว่า
หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา
เขาบอกว่าวงหารือบางคนบอกไม่มีการพูดอะไรแต่ความจริงมันก็โผล่ออกมานี่แหละ
มี ในวงหารือนี่
เนอะ
ได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องนิรโทษกรรม
อ่า
เรามีว่าเป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติในส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาเองเราชัดเจนตั้งแต่เบื้องต้น ถึงแนวทางในการทำ
ว่า
นิรโทษกรรมเนี่ยจะต้องไม่รวมเรื่องคดีเกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อ่า
นะไม่เกี่ยวกับคดีทุจริตนอกจากหนึ่งสองแล้วเนี่ยไม่เกี่ยวกับคดีทุจริตหรือคดีอาญานี่คือจุดยืนของพรรคตั้งแต่ต้นนี่
อ่า เห็นไหมล่ะ เอาคราวนี้ตอนนี้ในแนวปฏิบัติหลังจากมันมีปัญหาว่าด้วยเรื่องกรณีในเรื่องวิธีบัญญัติเขาบอกว่าก็ไปตั้งกันมาที่การร่วมกันแสดงว่ามีการรอมชอมครับ
ถูกต้อง และไปดูสิฮะถ้าจะพูดถึง
เออ
ปมหรือจุดอ่อนไหวของพรรคร่วมเนี่ยมันน่าจะมีอะไรบ้างที่เป็นแก่นแก่นนะที่เป็นแก่นแก่นของเรื่องอันแรกเลยเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
อืม ครับ
แก้รัฐธรรมนูญต้องบอกว่าถ้าเทียบเรื่องแก้รัฐธรรมนูญกับเรื่องของนิรโทษกรรมผมว่าจุดอ่อนไหวที่ที่มากใหญ่คือแก้รัฐธรรมนูญ
นี่ ที่ใหญ่ที่สุด อ่า
เรื่องแก้รัฐธรรมนูญอันที่สองเครื่อง นิรโทษกรรมไอ้นี้ค่อนข้างชัดนะว่าถ้าฟังจากเมื่อคืนก่อนแล้วเนี่ย หนึ่งหนึ่งสองไม่น่าจะอยู่
ครับ
และ ถ้าจะมีบางคนบอกว่ามีหนึ่งสองอย่างมีเงื่อนไขถ้าฟังนายก ฟังไอ้ชาติไทยพัฒนาประชาธิปัตย์หรือว่าภูมิใจไทยแล้วแต่เนี่ย
อืม
ผมว่าไม่มีหนึ่งสองแน่นอน
พี่วีพี่วีรู้จักเล่นเกมจักรเยอร์ไหม
ดึงกันไปดึงกันมา
มันมีการดึงกันกันดึงกันไปดึงกันมาเพื่อรู้ว่ากำลังไหนมันมากกว่ากันแล้วสุดท้ายการรอมชอมระหว่างกลางมันจะเกิดขึ้นเพราะนี่คือพรรคร่วมรัฐบาลครับ
ครับ แต่เรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดมากนะฮะพรรคที่มีเจ็ดสิบเสียงเนี่ยอย่างภูมิใจไทยเนี่ยโอ้ตั้ง
อ่า <laughs> มีฤทธิ์มีฤทธิ์
คือต้องบอกว่าทางการเมือง ต้องกติกาที่ตัวเองได้เปรียบที่สุด
อ่า
ต้องยึดยึดมั่น ต้องบอกว่าภูมิใจไทยเนี่ยกติการัฐธรรมนูญแบบนี้เขาได้เขาโอเคแล้วคือเขาศึกษาเขา
<laughs> ใช่
learning เขาเรียนรู้แล้วว่าเขาจะชนะการเลือกตั้งหรือว่า
อืม
กติกาซึ่งมาได้มาถึงอำนาจการสรรหาองค์กรอิสระสวยังไงเนี่ยเขาชอบกติกานี้แล้ว
อืม โอ้
เพราะฉะนั้น ภูมิใจไทยเนี่ยจะไม่เห็นด้วย
เวลานัดหมายเนี่ยนัดในพื้นที่ที่ตัวเองคุ้นชิน เวลาลงในสนามสนามที่คุ้นเคย
เพราะฉะนั้นกติกานี้กติกานี้
อ่า
ภูมิใจไทยคุ้นชินแล้วแล้วก็คิดว่าเหมาะแล้วแต่ว่าพรรคอื่นๆคิดว่าควรแก้ไงเลือกกันไปแล้ว
เอาละ
Entertainment Complex
นี่ก็พูดกันบนเวทีเหมือนกันว่าเดินหน้ากันครับ
เดินต้องเดินแต่ว่ายังไม่มีรายละเอียดนะ
เดินหน้ากันครับแต่รายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยคุยเราเดินหน้าแน่นอน
เออ ครับ
นั่นนี่พูดคุยกันบนเวทีต่อมา
พื้นที่กรณีของผลประโยชน์จากพื้นที่ที่มีแหล่งแก๊สมหาศาลเนี่ยนะพื้นที่ซับซ้อน
อ่า
สองหมื่นหกพัน ตารางตารางวาใช่ไหมตารางเมตรใช่ไหม
อืม ตารางกิโลเมตร
ตารางกิโลเมตรเนี่ยไทยกัมพูชาเนี่ย เอายังไงต่อเพราะอะไรนะต้องบอกต้องยอมรับนะถ้าขับเคลื่อนตรงนี้คืบหน้าเมื่อไหร่เนี่ยข้างนอกเนี่ยฝ่ายค้านเนี่ยวาทกรรมเรื่องของการเสียดินแดนเนี่ย มาแน่นอนพอมาปั๊บเนี่ยพรรคร่วมเนี่ยจะนิ่งหรือว่าอ่อนไหวแค่ไหน
ถูก
มาแน่นอนครับ
ผมนี่ผมไปกัมพูชามาเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ถามกัมพูชาเหมือนกัน ว่าตกลงไอ้พื้นที่ทับซ้อนทางทะเล โอ ซี เอ เนี่ยถ้ามีการยกขึ้นมายังไงโทษทีนะฝั่งกัมพูชาก็บอกเหมือนกันฮึมฮึม
คือเหมือนกันเหรอ
ฮึมฮึม
แต่ว่าผู้นำสองผู้นำสองประเทศเนี่ยเห็นด้วยนะ
ใช่เพียงแต่ว่าการเมืองกัมพูชาเป็นการเมืองที่เบ็ดเสร็จครับไม่มีฝ่ายค้าน
ถูกต้องเขาเห็นด้วยแล้ว
พรรคประชาชนกัมพูชาของ ฮุนมาเน็ตคลึบพรรค อีกพรรคหนึ่งของนรมศรีอนุก็พลึบเจ็ดเสียง
สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรซึ่งมีแหล่งแก๊สธรรมชาติเนี่ยอย่างมากนะ
อ่า
จะเดินต่อยังไงและถ้าเกิดเดินแล้วมีข้างนอกเคลื่อนไหววาทกรรมเรื่องเสียดินแดนเนี่ยพรรคร่วมจะจะโอเคกันมากน้อยแค่ไหนจะแตกแถวไหม
อันนี้คือ สามสี่เรื่องที่มีการพูดคุยสื่อสารกันครับ
ครับ
นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งในฐานะหัวหน้าทีมและหัวหน้าโต๊ะที่นั่งพูดคุยกันในค่ำคืนนี้ยืนยันชัดเจนว่าสำคัญที่สุดของการ พูดคุยดินเนอร์กันเนี่ยคือให้พรรคร่วมรัฐบาลสื่อสารทำงานกันเองให้มากขึ้น
อันนี้เริ่มขันน็อตแล้วนะ
ไม่เฉพาะเจาะจงในประชุมครม.
ต้อง
อ่า
ให้พรรคร่วมรัฐบาลสื่อสารผลงานกับประชาชนให้มากขึ้น
อืม
เริ่มยังเริ่มสื่อสารกันยัง
เริ่ม
เริ่มนะ
เริ่มแล้วอ่า
สามารถพูดคุยกันวงเล็ก
เออ
เออนี่น่าสนใจ
น่าสนใจ
หากมีปัญหาระหว่างกระทรวงตอนนี้มีกระทรวงไหนมีปัญหาบ้างตอนนี้ เห็นเห็นยังเห็นมีความขัดแย้งไหมระหว่างกระทรวงเนี่ย
เออ ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นนะเพราะเพิ่งเริ่มนายกอุ๊งอิ๊งเพิ่งมาได้สองเดือน
ยังไม่เห็น อ่า
ยังไม่เห็นแต่ว่าวางไว้แล้ววางกติกาวางกรอบไว้แล้ว
อืม
วงเล็กเลยฮะถ้ากระทรวงไหนมีความขัดแย้งกันวงเล็กฮะ
วงเล็กเลยเลย
ลดกำแพงการสื่อสารลงเออต้องบอกว่า
เออ
มันมีกำแพงการสื่อสารด้วยนะ
ใช่
บางทีการเข้าไม่ถึงหรือว่ามีตัวกลางมาทำให้แบบมิสโค้ดก็คือการสื่อสารเนี่ยความเข้าใจตกระหว่างทาง
อ่า อืม
เออนี่
พี่วีสัญญาณหนึ่งส่งออกมาเรารับรู้ได้เลยว่า
ครับ
นายกอุ๊งอิ๊งแม้อายุน้อยไม่ธรรมดาครับ
ครับ
จัดให้มีการสื่อสารลดความเข้าใจที่แตกต่างกัน
อืม
ทำให้ปัญหาวงใหญ่มันคลี่คลายจากการพูดคุยอย่างไม่เป็นทางการไปก่อน
ครับ
อันนี้ใช้ได้
ครับ
นะมาดูตอนนี้ ว่าด้วยเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่จะเป็นปมของรัฐบาล ตกลงเนี่ยกรณีของประชามติมันหักกันไม่หักอ่ะ
ครับ
เอ
โอ้นี่น่าสนใจนะ
อ ไอ้นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งวงพูดคุยก็เรื่องหนึ่งท่าทีชัดเจนที่สุดของภูมิใจไทย
ผมว่า ผมว่า
ไม่เห็นด้วยกับการแก้พรบประชามติแล้วเป็นประชามติชั้นเดียว
เพราะ
เอาสองชั้น
เพราะประชามติเนี่ยคือด่านแรกที่นำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม
เมื่อกี้เราบอกแล้วว่ากติกานี้แหละภูมิใจไทยชอบแล้วไม่อยากแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเพราะฉะนั้นอ่านไม่ยากหรอกฮะท่าทีภูมิใจไทยคือเมื่อเราไม่อยากให้แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยด่านประชามติเนี่ยเราจะสนับสนุนเหรอ
ครับ อ่า ใช่
คือประตูนี้ไม่มีใครเปิดประตูแรกนะ
เอานี้ถ้าประตูแบบฝ่าด่านไปมันจะเกิดอะไรขึ้นมาถ้าสภาฝ่าด่าน
ครับ
โหวตกันออกไปยึดร่างของสส
ครับ
มันจะเกิดปัญหาว่า สภา ล่าง หักสภาบน พอหักสภาบนแม้มันผ่านไปได้ครม.เดินหน้าไปได้โหวตไปได้มันจะทำให้ต้องไปขอเสียงสภาสูงคือสว
แต่ยังไงแล้วแต่พี่โอนะสภาล่างเนี่ย
หนึ่งในสาม อืม
มีมีภูมิใจไทยอยู่ด้วย
ใช่
และภูมิใจไทยก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาล
มันก็ฝ่ายยาก
ถ้าบรรยากาศเนี่ยโอเคสภาสูงท่าทีชัดเจนแล้ว
อืม
สายสีน้ำเงินเพลียวๆเข้าไปแล้วแต่ถ้าสภาล่างและท่าทีของภูมิใจไทยเนี่ยงดออกเสียงหรือว่าโหวตสวนเนี่ย
ใช่
พรรคร่วมแนวโน้มมันไม่ดี
นี่คุณนิกรจำนงนะหนึ่งในกรรมาธิการที่ส่งเข้าไปทำงานร่วมเนี่ยพูดชัดเลย ถ้าผลักดันกันต่อไปหักกันเป็นแบบนี้ จะแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้แม้สักมาตรา
ถูกต้องผมเห็นด้วยกับเห็นด้วยกับพี่นิกรนะโจทย์หินนายกกับภูมิใจไทยเนี่ย โจทย์หินคือภูมิใจไทยจะขวางเรื่องแก้รัฐธรรมนูญจับตาอะไร จะแหวกแบบแนวของเพื่อไทยหรือพรรคร่วมเลยกรณีร่างประชามติ
เออ
เห็นอย่างสสอภิปรายสนับสนุนการแก้ของสวนะ
ใช่
สสสของภูมิใจไทยสนับสนุนการแก้ไขของสวนะ
ให้เป็น double majority คือ
โอ้โห
โหวตลงมติสองชั้น
เออ
นี่ดูดิ และ พอเข้าไปสู่โหมดทั้งพรรคครับ
งดออกเสียง
งดออกเสียงมีห้าคนไม่อยู่ในที่ประชุมด้วย
คือคนที่อยู่งดออกเสียงหมด เพราะฉะนั้นท่าทีนี้นะจะแก้ยังไงแค่นั้นเองครับ
<laughs> เห็นหรือยังอ่ะ เออเพราะฉะนั้นกรณีบริบทของ dinner talk เนี่ย dinner dinner talk พูดคุยกันในพรรคร่วมเนี่ยมันมีทั้งเรื่องที่เป็น
ดินเนอร์
รับฟัง
ครับ
โยนหิน แย่ยังแล้วมาพิจารณากันพี่วี
เหรอ
เพราะรอบที่แล้วเนี่ยพี่วีดูนะในไปรับร่างไอ้ข้อเสนอประชามติเนี่ย พี่วีดูเขาลงคะแนนนี่สวลงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เห็นชอบยี่สิบเอ็ดเท่านั้นเอง
อันนี้ตอนสวฮะ เออ
คุณจะฝ่าด่านยังไงงดออกเสียงเก้า
อืม
เพราะฉะนั้นมติของสวสวนี่คือสายอะไรพี่วี
สายสีน้ำเงิน
<laughs> แล้วคุณจะฝ่ายังไงอ่ะ เห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นเรื่องฝ่าด่านพรบประชามติ
ใช่ นี่สว
เรื่องร่างรัฐธรรมนูญ เรื่องของ Entertainment Complex และเรื่องอะไร โอ ซี เอ เมื่อกี้
โอซี
จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องประคอง อำนาจ
ครับ
ความเห็นของพรรคร่วมไปด้วยกันครับ
และตอนที่สวเขาหักกับพี่โอดูดิ
โอ้ยคุณดูคะแนนนี่
ทั้งนี้ทั้งสภาทั้งสภาใช่ไหม
อ่าอันนี้อันนี้ของสภา
เออสภา
สภาสสนะ
เออ
โหวตผ่านไปเท่าไหร่พี่วีปั้งพ้นไปทั้งสามวาระ
ไอ้นั้นคือจุดอ่อนไหวของรัฐบาลนะแต่สามสี่ข้อแต่เฉพาะเพื่อไทยเนี่ยต้องจับตาหลังจากนี้
อ่า โอ้
คดีตากใบนี่เป็นจุดอ่อนไหวนะ
อ่า
กรณีของครอบงำต้องบอกครอบงำวันนี้ตุลาไอตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ กลับขอเวลาสิบห้าวัน
เพื่อ
ให้อัยการเนี่ย ส่งข้อมูลมาเหตุผลอะไรถึงอัยการไม่รับคำฟ้องตอนนั้นไม่ส่งมาที่ศาลรัฐธรรมนูญทำให้คุณธีรยุทธ์เนี่ยต้องมาฟ้องตรงที่ศาลรัฐธรรมนูญ
พี่วีถ้ามันเป็นแบบนี้ถ้ามันเป็นแบบนี้บอกได้เลย
สิบห้าวันนะ ครับ
ในแง่ของพรรคเพื่อไทยเอง ก็ต้องบริหารพลัง
บริหารอำนาจ
บริหารอำนาจเพราะตัวเองก็เจอด่านอยู่โอเคคดีตากใบไม่ได้เกิดในรัฐบาลแพทองธาร
ถูกต้อง
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาในอดีตแต่พอรัฐบาลมาบริหารแล้ว ต้องรับผิดชอบว่าจะฝ่าด่านนี้อย่างไร
เพราะเริ่มดำเนินการเชิงคดีตอนนายกเศรษฐาทวีสินนะ
ใช่
คือปล่อยไปเยอะเพิ่งมาจัดการช่วงเมื่อปีที่แล้วนี่เอง
อ่า มันทิ้งห่างกันมามันสะท้อนจุดยืนว่าตกลงรัฐบาลจะจัดการกระบวนการยุติธรรมอย่างไร
ครับ
จุดอ่อนไหวของพรรคเพื่อไทย มันกลายเป็นเรื่องของการบริหารอำนาจของพรรคร่วมรัฐบาลที่ อย่าทำให้มันแตกหักจากกระบวนการความคิดเห็นที่ต่างกัน
ครับนั่นคือจุดอ่อนไหวของพรรคร่วมรัฐบาลและจุดอ่อนไหวของพรรคเพื่อไทย
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ